ใครมีปัญหานะครับ คอมพิวเตอร์ช้าอืดนะครับ ใช้งานไปนานๆนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันรู้สึกว่าช้าอืดมากนะครับทำงานไม่ทันใจนะครับ วันนี้ผมมีโปรแกรมนะครับ เพิ่มความเร็วคอมพิวเตอร์นะครับ คลิกเดียวนะครับ เห็นผล นะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆครับ ด้วยโปรแกรมตัวนี้ครับเพื่อนครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ปรับความไว ของระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ให้มันไวขึ้นนะครับ ปรับทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆเพิ่มทุกอย่างนะครับ ด้วยคลิกเดียวครับ นะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมผมแปะไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดนำไปใช้กันนะครับ เพื่อนที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วเพื่อนๆก็ลงเลยครับ กดนี้ครับ กดนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ รอจนกว่าโปรแกรมจะ set up เสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อน โอเคเรียบร้อยครับเพื่อน ต่อไปเราก็เปิดโปรแกรมครับนี่ครับ หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ เป็นรูปฟันเฟืองสีออกฟ้าๆนี่ครับ ตัวนี้แหละครับ กดตัวนี้ครับ กด yes ครับเพื่อน ขึ้นมาแล้วครับเพื่อน หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ โปรแกรมนะครับ กดที่บนสุดครับ ที่รูป บ้านเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ Home เนี่ย มันจะมีบอกหมดเลยครับเพื่อน เห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับ CPU ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อะไรต่างๆนานานะครับ ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เรา ต้องเพิ่มความไวให้หมดครับ โดยคลิกเดียวนะเพื่อน กดตัวนี้คลิกเดียวครับ โปรแกรมก็จะทำการเพิ่มความไวให้เน็ตบ้างให้แรมบ้างอะไรบ้างต่างๆนานาทุกอย่างเลยครับในเครื่อง อย่างเสร็จสมบูรณ์เลยครับ โอเคครับ เริ่มเพิ่มความเร็วให้กับคอมพิวเตอร์ของเราเลยครับ กดตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าโปรแกรมก็จะเริ่ม ทำงานแล้วครับ ปรับความไวให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่ครับเพื่อน เห็นไหมครับกำลังค้นหาแล้วก็ปรับความไวให้แต่ละ นะครับ แต่ละอย่างเลยนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ นี่ครับเพื่อน เห็นไหมครับเพื่อนนี่ครับกำลังปรับ เห็นไหมครับนี่ครับ ปรับ Registry นะครับ ปรับอะไรต่างๆนะครับ ให้มันทำงานเต็มประสิทธิภาพครับ ดึงความสามารถของ นะครับ ระบบต่างๆ ออกมาทำงานให้เต็มประสิทธิภาพครับ เพิ่มความไวให้คอมของเรานะครับทำงานได้ดี ลบไฟล์ขยะอะไรต่างๆ ได้หมดเลยครับเพื่อน ด้วยคลิกเดียวครับ โปรแกรมก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยกำลังปรับ ทุกอย่างเห็นไหมครับ แล้วสังเกตว่าเห็นไหมครับนี่นะครับ CPU ทำงานได้เต็มที่ครับเพื่อน เห็นไหมครับ นะครับ กดครับ เห็นไหมครับ ปรับ2รอบครับ กดค้นหาเสร็จแล้วกดปรับ นะครับ ความไวให้กับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โดยโปรแกรมตัวนี้ครับเพื่อน เห็นไหมครับ ง่ายมากครับ โปรแกรมตัวนี้กำลังปรับความไวแล้วครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นะครับกำลังปรับให้เลยครับดีมากครับคลิกเดียวครับเพื่อน โปรแกรมตัวนี้ ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราไวขึ้นนะครับ เห็นผลแน่นอนครับเพื่อนด้วยโปรแกรมตัวนี้ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดนำไปใช้ปรับ ความไวนะครับ ให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับไม่อืดนะครับไม่ช้านะครับและทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพครับเพื่อนครับ โอเคครับนี่ครับเห็นผลชัดเจนครับเพื่อนนี่ครับเพิ่มเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนครับคลิกเดียวครับ แล้วก็มีโหมดอื่นให้เพื่อนได้เล่นอีกนะครับเป็นโหมด auto เป็นโหมด clean ก็ได้ครับเพื่อนนะครับทุกอย่างครับเพื่อนๆลอง นำไปเล่นกันดูนะครับไม่ยากครับแต่ผมแนะนำคลิกเดียวครับ ปรับทุกอย่าง ใน Registry ของเรานะครับปรับในระบบปฏิบัติการของเรานะให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ เพื่อนครับนี่ครับ